เอาเรื่องมาเตือนภัยกันหน่อยท่านผู้ชมนะฮะเมื่อวานนี้วันที่สี่เมษายนช่วงเวลาประมาณสักสิบนาฬิกาตำรวจฮะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กก็นำทีมแถลงข่าวร่วมกันจับกุมตัวในสิทธิพันธ์สว่างสังวานอายุสี่สิบเอ็ดปีเรียกง่ายๆเจ้าแบงค์แบงค์เนี่ยโดนข้อหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีซึ่งไม่ใช่ภริยาตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามและก็อีกข้อหากระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นยินยอมหรือไม่ก็ตามแล้วก็พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่ออนาจารพร้อมด้วยของกลางเนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือท่านผู้ชมนะฮะ เล่าจริงๆก็สืบเนื่องมาจากวันที่ยี่สิบสามมีนาปีหกห้าปีนี้แหละช่วงเช้าเวลาเก้านาฬิกากว่าๆมีผู้ปกครองคนหนึ่งของเด็กชายอายุสิบสามปีเนี่ยไปแจ้งตำรวจที่สภ.ศรีราชาว่าให้ดำเนินคดีกับเจ้าแบงค์หน่อยในสิทธิพันธ์เนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เดือนตุลาปีหกสี่ที่แล้วเนี่ยจนถึงมกราคมหกห้าเนี่ย สิทธิพันธ์เนี่ยได้ข่มขืนกระทำชำเราและก็ทำอนาจารเด็กเนี่ย อายุตั้งแต่สิบสามถึงสิบสี่ปีทั้งหมดเนี่ยสามคนและหนึ่งในนั้นก็คือลูกของพี่เขาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามสืบสวนแกะรอยเจ้าสิทธิพันธ์ได้ไปจับได้ที่บริเวณหน้าบ้านพักที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะก็เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาดังกล่าวสามข้อหานั่นแหละท่านผู้ชมนะฮะสิทธิพันธ์เนี่ยให้การรับสารภาพนะว่าตนเองเป็นนักกิจกรรมกีฬากระโดดเชือกในรูปแบบทีมและตนเองเนี่ยก็เป็นโมเดลลิ่งด้วยเป็นบุคคลที่จัดหานักแสดงประกอบให้กับกองถ่ายละคร เอ็ม วี โฆษณาต่างๆโดยจะชักชวนเด็กชายอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบหก ปีที่สนใจจะร่วมกิจกรรมกระโดดเชือกหรือสนใจจะเป็นนักแสดงประกอบเนี่ยเพื่อหารายได้เสริมนะตามสถานศึกษาต่างๆเขาบอกอย่างนั้น สิทธิพันธ์ก็ยังบอกอีกว่าเมื่อตนเองเนี่ยมีโอกาสมีโอกาสที่ใกล้ชิดกับเด็กชายเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงตัวประกอบนักกีฬากระโดดเชือกอะไรก็แล้วแต่ สิทธิพันธ์จะออกอุบายท่านผู้ชมสิทธิพันธ์จะออกอุบายชักจูงเนี่ยให้เด็กใช้ปาก กับอวัยวะเพศของตัวเองหรือตนเองก็ใช้ปากกับอวัยวะเพศของเด็กหรือยอมรับด้วยบางครั้งเนี่ยว่าเคยใช้อวัยวะเพศเนี่ยสอดใส่ทางทวารหนักของเด็กบางคนอีกด้วยนะตามข่าวเขาบอกอย่างนั้นนะฮะและจากการขยายผลของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทราบว่ามีเด็กชายอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบหก ปีซึ่งอยู่ในระหว่างสถานศึกษาเนี่ยในจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาเนี่ยจำนวนอีกเจ็ดรายคุณผู้ชมเคยถูกกระทำเนี่ยนะโดยสิทธิพันธ์เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามรวบรวมหลักฐานอยู่ในขณะนี้ก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติมไปอีกนะเพราะมันต่างกรรมต่างวาระกันไป ท่านผู้ชมสำหรับประวัติสิทธิพันธ์เนี่ยเขาบอกเคยเป็นอาจารย์สอนหนังสือในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีและก็เคยสร้างชื่อเสียงโด่งดังในวงการกระโดดเชือกมาแล้วเคยพานักเรียนเนี่ยไปแข่งกระโดดเชือกระดับประเทศมาแล้วได้รางวัลอย่างมากมายจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยสิทธิพันธ์เนี่ยผันตัวเองมาเป็นนักแสดงตัวประกอบละครต่างๆโฆษณา เอ็ม วี ก่อนที่จะตั้งตัวเองเป็นโมเดลลิ่งและก็ชักชวนเด็กชายเพื่อไปถ่ายงานถ่ายโฆษณาถ่าย เอ็ม วี ตำรวจก็บอกว่าถ้าเจอพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยนะณขณะนี้เนี่ยมีสายด่วนสามารถโทรเข้ามาร้องเรียนได้เลยเบอร์หนึ่งห้ ห้าเก้าเก้า นะก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยรับสายเรื่องราวร้องทุกข์และอย่างนี้ตลอดดูแลเรื่องเด็กโดนละเมิดอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมนะฮะก็เอาข่าวสารมาบอกกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคืออยากเตือนน้องๆหน่อยที่ยังอายุไม่ถึงสิบแปดมีอะไรควรปรึกษาพ่อแม่นะปรึกษาผู้ใหญ่หน่อยรู้แหละว่าอยากจะโตเด็กสมัยใหม่หาสตุ้งสตังใช้เองอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะมีเงินที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้แต่บางครั้งลูกหนูเราไม่รู้เท่าทันเล่ห์กลพุนทุบายคนชั่วๆมันอาจจะหลอกเราไปทำแบบนี้โดยที่เราไม่ได้เตรียมเต็มใจหรือยินยอมมันไม่สมควรไอ้คนที่หลอกก็พึงระลึกไว้เสมอนะคุกนะฮะรอคุณอยู่อย่าทำนะฮะความรักมันเป็นเรื่องของความเข้าใจกันการจะนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจกันและมันเป็นอายุที่มันเหมาะสมไม่ใช่ไปหลอกเขาอย่างนี้ขอบคุณครับ